สวัสดีครับเจนนะครับวันนี้ไปร้านอาหารนะครับที่สนามหลวงนะครับชื่อแสงท่าเตียนครับสวยถ้ามาที่นี่มันรู้สึกดีนะ อ๋อ ซอยนี้สวยมากเลยครับซอยนี้ก็ฝั่งนี้ก็แบบนี้อีกฝั่งนี้ก็แผนเห็นวัดด้วย อ่าซอยนี้มันน่ารักดีนั่ง เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับถึงมาประมาณหกนาทีก็ถึงแล้วครับมาสะดวกนะครับ เขาบอกว่าจองยากนะครับต้องรอเป็นเดือนเลยนะครับตื่นเต้นว่าอาหารเป็นยังไงอร่อยไหมผมก็ดู search นิดๆน่ากินมากสวยดี เออ ถึงมาแล้วครับเจอรถที่ไหน
จอดรถตรงร้านกาแฟ
ร้านกาแฟมาเหรออ๋อร้านไหนร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ขอร้าน ร้านถอดร้านมาที่
นี่นะ โอ้ นี่ด้วย โอ้ดี ใครมาจะว่า เคยกินไหม กี่ครั้ง รสที่สามแล้วจองยากจริงๆเหรอครับที่นี่ฮะ ยากมากเหรอ
จะเป็นเมนูเป็นเซต อันนี้จะเป็นเซต เหมือนเขาจะบังคับว่ามากินแล้วต้องได้อันนี้ เสร็จแล้วก็อันนี้คือให้สั่งเพิ่ม
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็จะสั่งว่าอยากได้อะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกล่วงหน้า
ครับบีบมะนาวนะคะคุณพี่ขา บีบมะนาวเสร็จทานเผ็ดพอได้ไหมคะ ทานเผ็ดได้ใส่พริกหนึ่งช้อนนะคะกำลังดีค่ะช้อนนิดๆก็ได้ค่ะแล้วตัวน้ำบูดูนะคะใส่ของข้าวยำใส่ให้หมดเลยนะคะแล้วคลุกให้เข้ากันคลุกเยอะๆนะคะ
YouTube ได้ไหม
ครับ
ขอคลุกก่อนขอคลุกก่อนเดี๋ยวเอาให้
เอาสตออีกปะ
แก
ลูกป่วย
อ๋อ น้ำตาลแซวเลยปะ ภาษาไทยอะค่ะ
มันไม่ได้ give a shit อะไรอยู่แล้ว เหมือนกันเลย
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไม่พี่
ทำไมไม่ชอบเขา
พี่เป็นคนแบบไม่ถูกต้องร้าน
ร้านนี้แต่จองไว้นานแล้ว
อ๋อน่ากิน
แล้วไปทาน
ข้าวอยู่
ของเจนปีมาท
มันจะลงในอินสตาแกรม story แล้วเราก็
เราเคยไปเราอยากพาลิต้าไป
cap cap
เราได้ตังค์แล้ว
ต้องไปไหว้ที่ไหนบ้าง
อะไรนะ
ถามเมนไม่ได้กินเลย
ใคร
อิ่มแล้วอ่ะ
เมนูอร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อย
ครีมน้องสาว
น้องสาวน้องสาว
น้องสาวแท้ๆทราย
น้องสาวเสียใจ
กันไหมคะนะ
ชอบจองล่วงหน้ากี่วัน
ยาวมากเลยหลายเดือนเลยค่ะใช่
ฮะ เป็นเดือนเลยเหรอต้องจอง
ใช่
ถ้าเสาร์อาทิตย์ยากมากไม่ได้เลยเสาร์อาทิตย์ถ้าเสาร์อาทิตย์
มันต้องเหมือนเราลงชื่อไว้แล้วเขาก็โทรโทรมาว่าได้วันไหนได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยากขนาดนี้มากี่ครั้งแล้วตอนนี้
สี่ห้าประมาณ
สี่ห้าครั้งชอบชอบมากตรงนี้
ชอบสุดคืออันเนี้ยข้าวคลุกกะปิแต่จริงอร่อยหมดเลย
อ๋อ อร่อยจริง
ไซเคยพูดในคลิปเก่าไปแล้วที่แนะนำก็คือมีในเนี่ยแหละเออเคยพูด Peedae เคยสัมภาษณ์ไซทีหนึ่งแล้วไซก็บอกว่าที่เนี่ย
อ๋อเหรออ๋อที่ ลงสีใช่ไหม
ใช่ก็เลยบอกว่าที่เนี่ย
อ๋อที่เคยบอกลงสีเออเคยบอกว่าที่นี่อ๋อตรงนี้เลย
เออเคยบอก ไซไม่ได้มีอันดับห้าแต่ไซบอกห้าล้านเลยได้ป่ะแต่ไซไม่ได้เหมือนเรียงลำดับ
เออ เออเออได้ตรงนี้นะ
ก็จะมีอ่ะถ้าในกรุงเทพนะคะก็จะมีแสงท่าเตียน ก็จะอยู่ตรงท่าเตียน ก็จะเป็นร้านหนึ่งห้องแถวนั่นแหละแต่ว่าโต๊ะในการเขารับจองเนี่ยเขาจะรับจองวันหนึ่งได้ไม่เยอะ เนี่ยต่อคิวเป็นเดือนนะเวลาจะกิน้นะ
โอ
ต้องลงคิวแล้วก็ไม่รับโทรจองด้วย
โอ
ใช่
้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่
อร่อยจริง อร่อยมากจริงๆครับ
Peedae เลี้ยง มื้อนี้มื้อนี้พี่แดเลี้ยงขอบ
ไม่ใช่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  ใช่ชอบอะไร
ใครชอบข้าวผัดกากหมู
อันนี้
กับแกงเหลืองชอบมาก ชอบชอบกินข้าวผัดกากหมู
ชอบอ่านใต้นะ อันนี้อ่านอะไร
อุ้ยมีหลายจังหวัดตอเยอะก็อาจจะออกออก
สตอเยอะสตอเยอะอ่านใต้เนาะ
ออก ใต้ๆหน่อย
ไอ้ใต้หน่อย
น้องแบงค์กับน้องอีฟพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยว่ามากินแสงท่าเตียนชอบเมนูไหนที่สุดคะ
นี่ปลาปลาสลิดนะครับปลาสลิด
ปลาสลิดไอผัดพริกขิงเนาะเออไทยก็ชอบ
ชอบอันนี้ค่ะ
ไอสตรอเบอรี่อะไรใช่ป่ะสักอย่างอ่ะ
อะไรนะสตรอเบอรี่ แปลกดีมันไม่มีที่อื่นอ่ะ
อ๋ออ่าถ้าเบลอ่ะเบลชอบเมนูไหน
ชอบข้าวขยำปูกับกุ้งค่ะ
ข้าวขยำปูแล้วก็กุ้งนี่เนาะ เออลูกจานมาลูกจาน
ชอบอันนี้เหมือนกัน
ชอบสตรอเบอรี่เหมือนกัน
หวานหวานเค็ม
อ๋อเอาคุณอะตอมชอบทุกเมนูหรือเปล่า
ปลาช่อนทอดครับ
เออไอผัดพริกขิงเนาะ
ใช่ปลาช่อนทอดอะไรสักอย่างอ่ะ
แล้วก็กุ้งปะ
กุ้ง
นี่แล้วคุณอะตอมก็กินน้ำน้ำน้ำมันของกุ้งนี่ด้วย
ข้าวผัดกากหมู
Peedae ล่ะ
ผมชอบเนี่ยครับ อันนี้ก็อันนี้กับอันนี้สองอย่าง
ข้าว อ๋อ
จริงๆอร่อยทุกอย่างเลยจริงๆอร่อยทุกอย่างเลย
ฮะ อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างก็กินอีก กินอีกดิ
กินอีกอิ่มแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะอาหารเยอะขนาดนี้
อาหารเยอะมากนะคะให้ดูนะคะเยอะมาก พลาดได้ไหมคะหมอคุณหมอชอบเมนูไหนคะ
ก็จริงๆก็ชอบไอ้ผัดนี้ผัดสามเหม็นนะคะ
มันชื่ออะไรนะ
ผัดสามเหม็น
ผักสามเหม็น
ผัดสามเหม็น
เออ
ไอ้สตรอเบอรี่นั่นก็อร่อย
เออนะสุดท้ายก็ยังยังไงก็ชอบสตรอเบอรี่นะทุกคนเลยอันนี้คือหมอกินนะคะเผ็ดไม่พอนะต้องขอเพิ่มนะ
ขอเพิ่ม
เออ คือถ้าตอมไปแล้วใครเป่า เฮ้ยอันนี้คนคิดเหรอ
ขอบคุณมากฮะ
อยู่แถวๆนี้นะไม่ไกลมาก
เสร็จแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน ฮะโอ้ไม่ได้ตัดเลย ดูวิววิววิว เห็นแล้ว สวย ชอบชอบ
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งขอรูปสุดท้ายนะคะ